สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของประแจเลื่อนนะครับ ลักษณะของประแจเลื่อนก็จะคล้ายกับหัวของประแจปากตายนะครับ หัวของประแจปากตายโดยปกติก็จะเป็นรูปทรงตัวยูลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าประแจปากตายเนี่ยไม่สามารถที่จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ แต่ลักษณะของประแจเลื่อนเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ตามขนาดหัวน็อตที่เราต้องการจะ ไขนะครับ มันสามารถปรับระยะห่างของปากได้ให้ได้พอดีกับหัวน็อตแต่ละขนาดด้วยการหมุนสกรูปรับตั้ง ซึ่งตัวนี้เรียกว่าสกรูปรับตั้งนะครับ ขนาดของประแจเลื่อนนะครับ จะกำหนดเป็นความยาวจากหัวถึงด้ามนะครับ ประแจเลื่อนตัวนี้ขนาด 8 นิ้วนะครับ ประแจเลื่อนตัวนี้ขนาด 8 นิ้ว เราลองมาวัดดูครับว่า 8 นิ้วจริงหรือไม่นะครับ นี่ครับ เริ่มจาก0นะครับ จนถึง 8 นิ้วครับ 8 นิ้วพอดีครับ วิธีเรียกขนาดของประแจเลื่อนก็จะเรียกตาม ขนาด จากวัดจากหัวถึงด้ามนะครับ ตัวประแจนะครับผลิตจากเหล็กเหนียวนะครับ เหล็กเหนียวเหล็กกล้า ซึ่งตรงนี้ต้องทำจากเหล็กกล้าเนื่องจากว่าเวลาเราไปใช้ขันน็อตเนี่ยต้องใช้ออกแรงค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นแรงที่จะมากระทำต่อตัวประแจก็จะค่อนข้างเยอะ ถ้าไม่แข็งพอก็อาจจะทำให้ประแจเสียหายได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เกรดของประแจหรือว่ายี่ห้อต่างๆ ตรงนี้แล้วแต่ ที่เราจะเลือกซื้อหามาใช้นะครับ ก็ลองเลือกใช้ดูเกรดที่อาจจะดีสักนิดนึงเพื่อความคงทนในการใช้งานใช้ได้ระยะยาวนะครับ ซึ่งก็จะมีหลายขนาดมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ สามารถเลือกได้ ปากประแจเลื่อนนะครับ จะมีส่วนที่เคลื่อนที่ได้และส่วนที่อยู่กับที่นะครับ สามารถเลือกความกว้างของปากได้ เลือกได้ตามต้องการโดยการ หมุนสกรู นะครับผม เป็นประแจที่ใช้สำหรับงานทั่วไป โดยปกติจะไม่ใช้ขันแน่นมากนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับประแจได้โดยส่วนใหญ่จะใช้ ขันน็อตที่ไม่ต้องออกแรงมาก อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณภาพของประแจตัวนั้นๆด้วยนะครับ ซึ่งประแจตัวที่มีคุณภาพมากก็อาจจะสามารถที่จะขันแน่น ได้นะครับ วิธีใช้งานนะครับในการปรับขนาดประแจให้พอดีกับหัวน็อต โดยการปรับที่สกรูนะครับ สกรูตัวนี้นะครับ สามารถปรับเลื่อนกว้างหรือแคบได้ เวลาที่เราจะใช้กับหัวน็อตนะครับ เราทดลองที่หัวน็อตสมมติหัวน็อตตัวนี้เป็นหัวน็อตขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ปากของประแจเลื่อนตอนนี้อ้าอยู่กว้าง เพราะฉะนั้นเพื่อจะให้พอดีเราก็เลื่อน หมุนที่สกรูตัวนี้นะครับ หมุนให้พอดีกับหัวน็อต เห็นไหมครับ พอหมุนพอดีกับหัวน็อตเราสามารถที่จะ ขันเข้าหรือคลายออกได้เลยนะครับ สามารถที่จะขันเข้าหรือคลายออกได้เลย เราไปเจอหัวน็อตตัวใหญ่กว่า เราก็คลายสกรู ให้ปากมันอ้าออกนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานไม่ยากครับ สำหรับท่านไหนที่ยังใช้ ไม่เป็นนะครับ ก็ดูคลิปนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้สำหรับบางท่านที่รู้อยู่แล้ว หรือเป็นมืออาชีพอยู่แล้วเป็นช่างอยู่แล้วก็อาจจะไม่ยากนะครับ แต่สำหรับพ่อบ้านแม่บ้าน ที่ไม่เคยจับเครื่องไม้เครื่องมือเลย ซึ่งตรงนี้ก็ อาจจะไม่เข้าใจก็สามารถที่จะดูคลิปนี้แล้วก็นำไป ใช้งานปรับใช้งานได้ที่บ้านนะครับ เพื่อที่เราสามารถที่จะ ขันน็อตคลายน็อตออกได้ด้วยตัวเองนะครับ สามารถทำงานซ่อมอะไรบางสิ่งบางอย่างที่บ้านได้นะครับ ปากที่ไม่เคลื่อนที่ตรงนี้จะเป็นตัวรับแรงนะครับ ตรงนี้นะครับที่ไม่เคลื่อนที่ ตรงนี้จะมี ชิ้นจะใหญ่กว่าตัวที่สามารถเคลื่อนที่ได้ ตัวนี้จะเป็นตัวรับแรง ข้อควรระวังนะครับ ต้องปรับปากประแจให้พอดีนะครับ ให้แน่นพอดีกับหัวน็อต เพราะถ้าเกิดว่าเราปรับไม่พอดีกับหัวน็อตเกิด มีการหลวมอยู่นิดๆนะครับ แล้วเราไปขันเลย ตัวประแจอาจจะรูดหรือว่าลื่นหลุดทำให้หัวน็อตเสียหายได้นะครับ หรือว่าอันตรายไปโดนไม้โดนมือเข้าอาจจะได้รับบาดเจ็บนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะต้องระมัดระวังพอสมควรในการออกแรงในการขันน็อตนะครับ เอาละครับสำหรับเรื่องประแจเลื่อนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สั้นๆ ง่ายๆนะครับ ประแจเลื่อนใช้ไม่ยากลองใช้งานกันดูนะครับผม ยังไงชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ